อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูบล็อกไฟฟ้านะฮะ หรือก็เรียกว่าสว่านไร้สายก็ได้นะครับ ลักษณะนะฮะ บล็อกไฟฟ้าสี่หุ่นนะฮะ ทำไมถึงเรียกเรามาดูเรื่องสี่หุ่นกันนะฮะ ขนาดของสี่หุ่นของเขาคือหมายถึงว่า เขาใช้กับลูกบล็อกสี่หุ่นได้นะฮะตรงนี้นะฮะ ลูกบล็อกสี่หุ่นก็คือลูกบล็อกทั่วๆไปนะฮะ เดี๋ยวเราลูกบล็อกสี่หุ่นให้ดูก่อนนะฮะ อันนี้นะฮะ อันนี้ก็คือชุดบล็อกนะฮะ ชุดบล็อกสี่หุ่นก็จะอาจจะมีข้อต่ออะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ใช้กันได้นะฮะ ขนาดสี่หุ่น สี่หุ่นก็คือจะเป็นอ่าหนึ่งทับสองนะฮะ นะฮะ อันนี้นะฮะ นะฮะ สมมติ นะครับ ลักษณะนี้นะฮะ ก็จะคือใช้กับอ่าบล็อกขนาดสี่หุ่น ก็คือสี่หุ่นนี้ก็เป็นมาตรฐานนะฮะ มีหกหุ่นก็มีนะฮะ บล็อกก็จะคือจะโตขึ้นอีกหน่อยนะฮะ ก็ใส่แล้วก็ดึงนิดนึง ค่อนข้างแน่นนะฮะ อ่า นะฮะ ค่อนข้างแน่นเพราะเขามีตัวล็อกอยู่เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้เป็นสปริงนะฮะ สปริงก็เลยล็อกแน่นนะฮะ นะฮะ จะโตเท่าๆกันนะฮะ เหลี่ยมตรงนี้ นะฮะ นะฮะ อันนี้เราก็มาดูต่อไปเลยนะครับ อันนี้เราก็รู้แล้วแหละว่า โอเค อันเนี้ยก็เป็นใช้กับลูกบล็อกสี่หุ่นนะฮะ นะมาตรฐาน อันนี้เราก็เพิ่งซื้อมาลองใช้นะฮะ อ่า ที่ซื้อมาก็คืออันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นมอเตอร์แบบ brushless นะฮะ มอเตอร์แบบ brushless หมายถึงว่า มอเตอร์ที่ไม่ต้องใช้แปรงถ่านนะฮะ ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยในการสลับกระแสนะฮะ ไม่ต้องใช้แปรงถ่านนะฮะ เดี๋ยวก็มาดูนะฮะ ในกล่องนี้เขาก็จะมีที่ให้มาก็จะเป็น ตัวสว่านนะฮะ แล้วก็มี แบตเตอรี่นะฮะ สองก้อนนะฮะ ก็มี อันนี้ก็เป็น อ่า จะเรียกเป็นหัวจำปาแล้วกันนะฮะ สำหรับไว้จับดอกสว่านหรือว่าจับสกรูอะไรเงี้ยนะฮะ จับ ปลายสว่านอะไรเงี้ยได้นะฮะ ก็จะมีลูกบล็อกมาให้หนึ่งลูกนะฮะ อันนี้เบอร์ เบอร์ยี่สิบสองนะฮะ ก็มียางล็อก นะฮะ เราก็มาดูฟังก์ชันเลยนะฮะ ฟังก์ชันก็อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เราก็แบตเตอรี่ใส่นะฮะ อ่านะครับ อันดับแรกนะฮะ กดไปปุ๊บนะฮะ กดอ่าหมุนหมุนฝานะฮะ หรือหมุนขันน็อตนะฮะ สังเกตไฟก็ก็จะมี อ่า อันนี้เราปล่อยแล้วก็ยังติดอยู่นะฮะ เหมือนว่าเขามี อ่ารีเลย์นะฮะ ให้ไฟใช้ได้สักระยะหนึ่ง ทำให้เวลาที่เราจะเจาะครั้งต่อไปก็จะมีแสงสว่างอยู่นะฮะ ก็ดีอยู่นะฮะ ถ้าเราอ่าเราพูดถึงการหมุนเข้าหรือขันน็อตก่อนนะฮะ หมุนฝานะฮะ ก็จะมี speed ให้สอง speed นะฮะ สังเกตนะฮะ ถ้าเรากดนะฮะ เนี่ยจะวิ่งไปวิ่งมานะฮะ ผมเอามือนี้กดดีกว่านะฮะ นะฮะ ขึ้นวิ่งลงนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น speed ช้านะฮะ อันนี้ปรากฏมาอีกอัน อันนี้จะไวขึ้นนะ สังเกต นะฮะ กดมาลงมาอันนี้ อันนี้จะช้านะฮะ อันนี้นะฮะ มีสอง speed นะสำหรับการขันนะฮะ สมมุติเราลองยึดดูนะฮะ นะฮะ อันนี้เราหมุนเรายึดแบบเบาๆนะฮะ พอเรายึดแรงขึ้นก็เขาจะกระแทกนะฮะ นะฮะ อันนี้ลักษณะ อันนี้ถ้าเป็นการคลาย จะมี speed เดียวนะฮะ อ่า สังเกตนะฮะ อ่า อันนี้กดไปแถบตรงนี้จะไม่มีไฟติด อ่า นอกจากไฟขีดแบตตรงนี้สามขีดนะฮะ อันนี้ อันนี้ก็คือลักษณะถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือ เรากดแช่ไปก็คือ อ่า สว่านก็จะทำงานตลอดนะฮะ แต่ถ้าเรากด อ่า ให้ขึ้นไฟกลมๆตรงนี้นะฮะ เขาจะตัดนะฮะ ประมาณหนึ่งวิหรือสองวินะฮะ เนี่ยเรากดแช่ เรากดปุ๊บนะฮะ เขาจะตัดตัวเองนะฮะ นะฮะ เกตนะฮะ ถ้ามีไฟขึ้นตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเรากดให้ดับนะฮะ นะฮะ ปุ่มนี้ดับนะ เขาจะหมุนต่อเนื่องนะฮะ หมุนต่อเนื่องนะฮะ แต่ แต่ถ้าเป็นคลายน็อตนี่มี speed เดียวนะฮะ ลักษณะการทำงานก็จะมี นะฮะ แค่ เดินหน้าถอยหลังนะฮะ ถ้าเรา ดูนะฮะ แล้วก็มีถ้าขันเข้า ขันน็อตก็มีสอง speed นะฮะ แต่ถ้าคลายมี speed เดียว แต่ว่ามันจะมีแบบระบบตัดอัตโนมัติให้ทุกสองวิอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ถ้าผมดูดูภายนอกนะฮะ สังเกต สังเกตเป็นมอเตอร์ น่าจะเป็นมอเตอร์ brushless เท่าที่เรา เราดูนะฮะ จะไม่มีประกายไฟขึ้นจากที่แปลงถ่านนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นมอเตอร์ที่มีแปลงถ่านจะมีประกายไฟตรงนี้นะฮะ หมายถึงช่วงนี้จะเป็นแปลงถ่านนะฮะ แต่ แต่อันนี้คือไม่มีประกายไฟก็คงจะเป็น มอเตอร์ที่ใช้ brushless จริงๆนะฮะ อันนี้เราก็มาดูนะฮะว่าเขารูปทรงเขาก็สวยงามดีอยู่นะฮะ อันนี้เราก็ใส่สำหรับขันสกรูอะไรเงี้ยนะฮะ ขันสกรู อันนี้เราลองลาดูนะ ก็โอเคอยู่นะฮะ อันนี้ลองถอยหลังนะฮะ ก็ได้อยู่นะฮะ สมมติเราใส่สักนะฮะ ก็ใช้ในการคลายสกรูอะไรเงี้ยนะฮะ นะฮะ โอเคนะครับ ก็รูปทรงก็สวยงามดีนะฮะ ดูจากการทำงานแล้วก็ Brushless ในราคาไม่ถึงพันนี้ก็น่าใช้อยู่นะฮะสว่านที่ไม่มีแปรงถ่านนะฮะ ก็ลอง ลองดูนะฮะอันนี้ผมก็เพิ่ง เพิ่งเอาเอามาลองใช้ดูนะฮะยังยังไม่ได้ใช้ด้วยสักคำนะฮะ เพิ่งซื้อมานะฮะโอเคนะครับ อันนี้เราก็เอามาให้ดูเผื่อใครสนใจนะสว่านหรือว่าบล็อกอ่าแบบ brushless นะฮะมอเตอร์ brushless มอเตอร์ที่ไม่มีแปรงถ่านนะครับ อันนี้เราก็จบคลิปเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ